ภาพหญิงอ้อ ภาพของหญิงหน่อย
ค่ะ
ปนกันยุ่งกันไปหมดข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่มีใครทราบนะ
ตลอดเสาร์อาทิตย์นี่เป็นอย่างนี้ตลอดนะ คนเชื่อมโยงจับโยง
ถูกจับมาพันกันทั้งหมดเลยนะ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
อืม
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต
ค่ะ เป็นการเมืองแล้ว อืม
ออกมาโพสต์แสดงความเห็นใน Facebook
ค่ะ
วิจารณ์เลย
เออ อืม
ถ้าการทยอยลาออกของผู้นำในพรรคพอพานเพื่อไทยอาจารย์อาจารย์จะบังทำไม
ลาออก ก็เพื่อไทยเหอะ ก็ที่ลาออกตอนนี้ก็พรรคเพื่อไทย
กล้าวิจารณ์ก็กล้ารับสิอาจารย์กล้าวิจารณ์เขาวิจารณ์เพื่อไทยก็กล้ารับเลยว่าอาจารย์ววิจารณ์เพื่อไทยไม่ไม่ต้องใช้อักษรย่อ
พรรคพอพาน เออ บอกไปเลยเพื่อไทย
ถ้าการทยอยลาออกของผู้นำในพรรคเพื่อไทยเป็นไปเพื่อแต่งตัวใหม่
อืม
เพื่อเข้าร่วมเป็นรัฐบาล
อ่ะ ค่ะ
อะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นพอละพอละประมาณนั้นสรุปสรุปก็คืออาจารย์สมชัยวิจารณ์ว่า
เออประมาณเนี้ยอืม
ถ้าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเพื่อไทยครั้งนี้
อืม
มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนขั้วสลับขั้วเข้าร่วมตั้งรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม
ก็จะได้เห็นชะตากรรมของพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ อืม
ก็จะได้เห็นชะตากรรมของพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
นะครับ
อืม
มีอยู่สองทางเลือกประชาธิปัตย์ก็ถูกถูกถีบออกจากรัฐบาลหรือประชาธิปัตย์ก็จัดการกับตัวเองขอไข่ก๊อกจากรัฐบาลอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ นั่นสิ ค่ะ
ขณะที่โหนคมช.
อืม
วาริน บัววิรัตเลิศบอกเลย
เออ ให้รอดูไม่เกินสิ้นปี อืม
ไม่เกินสิ้นปี
ไม่เกินสี่ที่เกิดรัฐบาลคล้ายรัฐบาลแห่งชาติแน่ นี่พาดหัวแบบนี้เลย
จะมีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติประกอบด้วยทุกฝ่าย
ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วบอกเดือนตุลาเนี้ยไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรรุนแรงน่ากลัว อืม